สวัสดีครับ บิจักแฟนเพลงแฟนหมอลำ กับค่ำๆ ตะวันจะลับฟ้าครับ ป๊าด พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกำแพงวัดครับ บ่ได้มาอัปเดตให้เบิ่งครับ ช่วงนี้ ติดตามแต่อีหล่าครับ มาแลงกับแฟนๆ ผู้ใดอยู่ไกลกับ FC สาวน้อยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ก็ไปชลบุรีนะครับ ตะวันทอแสง โอ้ ตากับหลาน อัปเดตครับ อัปเดต แม่ใหญ่เพิ่นนั่งสวยหมอยอยู่ เพิ่นเมื่อย เพิ่นเป็นนายฮ้อย เพิ่นเมื่อยย่าง <laughs> ได้หยังกับข้าวแลง ต้มบักหอยบักงอน เบิดล่ะ บ่ อัปเดต อัปเดตอากาศ อัปเดตอากาศ โอ้ย ไปร้านค้า เห็นซาเล้ง ยืมซาเล้ง โอ้ย ไปร้านค้า ไปซื้อแนวล้างห้องน้ำ
วันนี้จะอ่อม
อ่อมอะไร
อ่อมหอย แม่ทำอ่อมหอยให้กิน
โอ้ย คือดึงยากแท้ ป๊าด ผู้ใดมานอนได้ โอ้ย มันอยู่กับเตาอบพุ้นบ่ โอ้ย บ่ได้ลงมาส่องมันจักเทื่อเพิ่น เพิ่นจะสิแล้วแล้วเนาะ ป๊าด พี่น้อง โลละ 100 ครับ โลละ 100 ใครตัวใดต้องการนี่ เป็ด ฮะ
พวกนี้เลยไปรับตัว
ไผเกาะ
พวกฝากว่า
เจ้าอะ
เขาเฮ็ดแตลอกนี้ว่ะ
เออ เฮ็ดแต่ลอกนั่น เฮ็ดต่อ ต่อปู
มันนั่งเข้าใจได้บ่
ปู่เพิ่นก็เหมาคือกันซั่นบ่
เออ
จะพ่อเห็นเพิ่นก่ออยู่ก็
กับจานดี
โอ้ย สิ อ้วน เอากินนำแหน่ เดี๋ยวไปเอาไปกินนำแหน่ ผู้มีเงินน่ะนี่เว้ย เร็ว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  มานี่สิถ่ายรูปนี่เว้ย เฮ้ย ว้าย มันคือท่าทางเถอะเด้อ มึงไปร้านค้าบ่ก่อน บ่ เออ คันมึงสิไป กูก็สิไปนำมึง กูสิไปซื้อน้ำยาไอ้ล้างห้องน้ำ ไป เพื่อนจำหมดเด้
น้ำมัน น้ำมันเบิด
มันฟืดว่ะ โอ้ย ตะวันลับฟ้าทอแสง ถ้าเบิ่งเบิ่นนี่ มันว่า ยูทูบ เขาว่าวันที่ 1 กุมภา กูจะเปิด เขาสิเปิดสร้างได้ มันสมควรสิเปิดได้แต่โดน มันหมื่นกว่าแล้ว แต่ว่าเฮาเฮ็ดแต่คลิปสั้น มันบ่ได้อัดวิดีโอจักเทื่อนะ อัดวิดีโอสิไคอยู่ พ่อใหญ่สม ร้านค้า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เจ้าไปไส เจ้าบ่ไปนำข่อยบ่ <laughs> บ่พอจ้ะ มาส่องมึงผู้ใดก็ได้ดิ เมื่อนั้นไทยไปเบิ่งไอ้อีอุ๋งอิ๋ง ลูกชาย หลานชายไปเบิ่งอุ๋งอิ๋ง เอา เจ้าคือถ่ายได้ ถ่ายอย่างนี้ เอา เขาถ่ายตอนเปิดเกรอยู่ โธ่ว่ะ แน่นอนเลยว่ะ